สวัสดีค่ะพบกับรายการทีวีบริการกับสาวจุ๊บนะคะทางช่องสิบเอ็ดตรังค่ะช่วงนี้ฟังข่าวประชาสัมพันธ์กันมั่งนะคะข่าวแรกของวันนี้ค่ะก็ขอเชิญชวนผู้บริหารและผู้มีศักยภาพที่จะก้าวเป็นผู้นำยุคใหม่อย่างมีคุณภาพค่ะข่าวรวมสัมมนาการพัฒนาภาวะผู้นำยุคใหม่ด้วยศาสตร์นพลักษ์โดยดร.บัญญัติบุญญาผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารทรัพยากรมนุษย์ก็จัดขึ้นในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะเวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีณโรงแรมธรรมรินทนาอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะผู้ที่สนใจก็ติดต่อสำรองที่นางตีคุณธีรพงศ์นะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง อีกหมายเลขค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า แปด สาม เจ็ด ห้า เก้า นะคะติดต่อสำรองที่นางได้นะคะค่ะทางนี้ค่ะผู้ที่สังกัดหน่วยงานราชการนะคะจะมีสิทธิ์เบิกค่าใช้จ่ายในการลงทะเบียนจากตนสังกัดเท่าที่จ่ายจริงตามระเบียบกระทรวงการคลังนะคะ ข่าวฝากข่าวนี้ค่ะก็ขอเชิญนักบริหารภาครัฐและเอกชนนะคะรวมทั้งผู้มีศักยภาพที่ต้องการพัฒนาตนเองรวมสัมมนาเชิงปฏิบัติการสองโครงการค่ะก็หนึ่งโครงการเรื่องการพูดเพื่อสร้างภาพลักษณ์สำหรับนักบริหารและการที่นาเรื่องที่สองนะคะการพูดในที่สาธารณะและการพัฒนาบุคลิกภาพค่ะ รุ่นแรกนี่ก็เริ่มในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะณโรงแรมธรรมรินทนาอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีรูปแบบการสัมมนาก็จะมีทางการบรรยายการมีส่วนรวมและการฝึกปฏิบัติจริงค่ะผู้ที่สนใจก็ติดต่อสอบถามคุณธีรพงศ์ค่ะตามหมายเลขที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะคะ ข่าวต่อไปค่ะ ออมสินค่ะออกเงินฝากซ่องทางเลือกเงินฝากประจำห้าเดือนดอกเบี้ย สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เงินฝากเพื่อเรียกพิเศษหนึ่งร้อยเก้าวันดอกเบี้ย สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ รับฝากตั้งแต่วันนี้ค่ะจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะทางนี้ผู้ที่สนใจออมเงินกับธนาคารออมสินก็สามารถติดต่อได้ที่สาขาและหน่วยให้บริการรูปแบบต่างๆของธนาคารออมสินทุกสาขาหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ call center โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าค่ะ จังหวัดตรังค่ะก็ขอเชิญชวนเยาวชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปส่งโครงงานเกี่ยวกับการสืบสานวัฒนธรรมของท้องถิ่นและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเข้าประกวดในโครงการเยาวชนสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบแปดสิบพรรษาในวันที่สิบสองสิงหาคมสองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะทางนี้ผู้ที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจังหวัดตรังนะคะหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า แปด หก ห้า ห้า หนึ่งค่ะภายในวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะช่วงนี้นะคะก็ฟังข่าวสอบราคากันมั่งค่ะอบต.ควนปริงค่ะสอบราคาจ้างโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กซอยห้วยไหมไผ่หมู่ที่หนึ่งพร้อมทำการติดตั้งป้ายโครงการจำนวนสองป้ายค่ะทางนี้ผู้ที่สนใจอ่าจะสอบราคานะคะในครั้งนี้ก็ติดต่อได้ที่ส่วนการคลังของอบต.ควนปริงค่ะตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะศูนย์ เจ็ด ห้า สอง ห้า แปด สอง สี่ สองต่อหนึ่งสี่ค่ะ สุดท้ายกันตีข้าวประกวดราคากันมั่งนะคะอบต.นาข้าวเสียค่ะประกาศประกวดราคาโครงการก่อสร้างถนนลาดยางโดยวิธีประมูลจ้างโดยระบบอิเล็กทรอนิกส์จำนวนสองโครงการนะคะหนึ่งค่ะโครงการก่อสร้างถนนลาดยางสายบ้านช่างจนถึงชลประทานหมู่ที่หนึ่งตำบลนาข้าวเสียอำเภอนายงจังหวัดตรังโครงการที่สองโครงการก่อสร้างถนนลาดยางใต้วงเวียนตอนแสะในฝั่งขวาหมู่ที่แปดตำบลนาข้าวเสียอำเภอนายงจังหวัดตรังค่ะทางนี้ผู้ที่สนใจติดต่อขอรับเอกสารประกวดราคาโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ที่ส่วนการคลังของอบต.นาข้าวเสียนะคะตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า แปดต่อหนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะติดตามชมรายการทีวีบริการกับสาวชุบไม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
ครับผม
ขอบคุณสาวจุ๊บนะคะ
ครับมาต่อที่เรื่องของราคายางครับผมตอนนี้ราคายางแผ่นดิบนั้นอยู่ที่
ค่ะ
กิโลกรัมละ เก้าสิบสองบาทแปดสิบแปดสตางค์นะครับยางแผ่นรมควันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบหกสตางค์ครับผม
ค่ะไปติดตามเรื่องของพยากรณ์อากาศนะคะจังหวัดตรังวันนี้นะคะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนหนักบางแห่งค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรและก็มากกว่า สาม เมตรในบริเวณฝนตกนะคะวันนี้ค่ะอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียสวันพรุ่งนี้ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสวันนี้นะคะดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีค่ะวันพรุ่งนี้นะคะดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสี่นาทีค่ะอิทธิพลน้ำทะเลที่ปากน้ำตรังนะคะวันพรุ่งนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะคะสูงกว่าระดับทะเลปานกลางค่ะและก็จะขึ้นอีกครั้งในเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีค่ะน้ำลงเต็มที่เวลา แปดนาฬิกาสามนาทีค่ะและก็จะลงอีกครั้งในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีค่ะ
ก็ยังคงติดตามสถานการณ์เรื่องของ ภูมิอากาศ
ฟ้าฝนนะคะพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะคะเนื่องจากว่าฝนตกสะสมมา
นะครับอย่างต่อเนื่อง
สามสี่ วันและดิฉันเป็นห่วง
เรื่องของน้ำป่า
ชาวชาวบ้านที่อยู่บริเวณริมภูเขาเลยนะคะระวังเรื่องของน้ำป่าแล้วก็เรื่องเรื่องของดินถล่ม
ใช่ครับ
ด้วยนะคะ
เอาละครับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวัสดีครับ
ลาไปก่อนค่ะอันนี้สวัสดีค่ะ